โอ้โห มุมนี้เลยครับผม โอ้เป๊ะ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  นี่ใช่เลย นี่แหละครับ ต้นไม้รูปหัวใจที่บ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าต้นไม้ต้นนี้นี่ถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญที่นี่เลยนะครับใครไปใครมาก็อดที่จะมาถ่ายรูปที่นี่ไม่ได้เนื่องจากความสวยงามแต่ผมบอกเลยนะครับ ดูจากในรูปว่าสวยแล้ว พอมาดูของจริงครับเป็นไงครับตอนนี้สวยยิ่งกว่าเพราะว่าหมอกนี่กำลังโอบล้อมเราแล้วฟังดิฮะมีเสียงนกบวกกับอากาศที่มันค่อนข้างจะเย็นๆทำให้ผมรู้สึกว่า มันสดชื่นมากๆเลยนะครับผมยอดเยี่ยมมากเลยครับเนื่องจากเมื่อคืนนั้นมีฝนโปรยปลายลงมานะครับทำให้เช้านี้เนี่ยโอ้โหหมอกขึ้นมาหนาจัดเลยก็ทำให้เราได้ความสวยงามและได้บรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนพอนึกถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วเนี่ยจะนึกถึงวิถีชีวิตของเมืองนะครับวัดวาอารามต่างๆเรื่องราวของประวัติศาสตร์แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่พิษณุโลกเนี่ยก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์แบบนี้โดยเฉพาะที่อำเภอเนินมะปรางแห่งนี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมถือว่าเป็นการตื่นเช้ามาและสัมผัสหมอกแบบนี้ มีความสุขจริงครับรับรองว่าวันนี้จะต้องเที่ยวที่อำเภอเนินมะปรางอย่างมีความสุขตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอผมเก็บบรรยากาศแล้วก็สูดเอาโอโซนเข้าไป ให้เต็มปอดนะครับผมโอ้โห มาถึงนะครับที่บ้านรักไทยทั้งทีมาถึงต้นไม้รูปหัวใจทั้งทีเขามีกิจกรรมน่ารักน่ารักให้เราได้เล่นนะครับเพื่อตื่นเต้นแล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆโอ้โหนี่ครับสลิงชิงช้านั่งจากตรงนี้ สไลด์ไปที่ต้นไม้รูปหัวใจแบบนั้นแล้วก็ได้เก็บภาพสวยๆมาถึงตรงนี้ต้องขออนุญาตสักนิดนะครับมา อันนี้เป็นอุปกรณ์ safety ครับ นี่หมวกพร้อม
พี่ว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะ
ทำไมผมจะเล่นไม่ได้
พี่โจ๊กลองอ่านป้ายดูดิพี่
อ่านป้ายทำไมครับอ่ะ กติกาในการเล่นเดี๋ยวนะสูงอายุหกสิบปีเล่นไม่ได้อ่ะผมผ่านโรคประจำตัวไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ดื่ม อ่า อะไรนะพิการพิการเดี๋ยวดูก่อนโอ้ไม่มีสมบูรณ์อยู่อ่ะและอะไรอีกนี่มีเจ้าหน้าที่อยู่หมวกกันน็อกก็มี safety ก็ครบ
น้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่ หมูว่าเกิน
ถอดลูกพี่ครับ เสียใจ อยากเล่นจริงนะเนี่ยโอ้มีจำกัดน้ำหนักด้วยหกสิบห้ากิโลกรัมเอาเป็นว่า อ่ะเดี๋ยวให้น้องหมูเล่นให้ละกันเป็นตัวแทนของเรานะครับ
ครับ
เล่นให้สนุกนะครับหมู บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับที่บ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางหมอกจางๆที่โอบกอดเราเป็นบรรยากาศที่อธิบายไม่ถูกจริงๆนะครับ